แมนยูได้ข่าวดีเตรียมโละสามผู้เล่นส่วนเกินออกจากทีม ล่าสุดต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยรูเบน อโมริมนะครับกำลังมีการเปลี่ยนแปลงทีมแมนยูไนเต็ดอย่างหนักนะครับตอนนี้ได้มาแล้วสองคนนั่นคือทางด้านของไบรอัน เอมโบโมนะครับที่กำลังจะเปิดตัวแล้วก็ทางด้านของมาเทอุส คุนยาที่เปิดตัวแล้วก็ลงเล่นนัดแรกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้เป็นเรื่องของขาออกบ้างครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีรายงานออกมานะครับว่าสามนักเตะซึ่งต้องบอกว่าเป็นส่วนเกินของทีมเนี่ยเตรียมที่จะย้ายออกไปกันถึงสามคนเลยทีเดียวนะครับโดยคนแรกเนี่ยก็เป็นทางด้านของเจดอน ซานโชนะครับที่กำลังจะบรรลุข้อตกลงนะครับย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสด้วยค่าตัวทั้งหมดสิบห้าล้านปอนด์นะครับถือว่าขาดทุนแบบเละเทะสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับโดยที่ตอนนี้เนี่ยเจดอน ซานโชนะครับปีกวัยยี่สิบสี่ปีเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสด้วยสัญญาสี่ปีรับค่าเหนื่อยประมาณปีละห้าล้านปอนด์นะครับต่อฤดูกาลแล้วก็จะมีโบนัสต่างหากนะครับที่น่าสนใจก็คือว่าเจดอน ซานโชนะครับยอมที่จะลดค่าเหนื่อยตัวเองลงเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับจากปกติรับอยู่กับแมนยูเนี่ย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ย้ายไปอยู่ในลีกอิตาลีก็ต้องยอมลดลงเพื่อที่จะมีโอกาสลงเล่นทำอันดับแล้วก็เรื่องของทำฟอร์มนะครับในการที่จะติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นในฟุตบอลโลกปีหน้านั่นเองนะครับซึ่งการปล่อยซานโชออกไปเนี่ยต้องบอกว่าแมนยูขาดทุนหนักจริงๆนะครับเพราะว่าตอนซื้อมาเนี่ยเจ็ดสิบสามล้านปอนด์นะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่สุดท้ายอมริมก็ต้องตัดสินใจแล้วครับเพราะว่าปีกคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีกชาวอิสระนะครับชอบ freedom นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องกำจัดออกจากทีมไปส่วนคนถัดมาก็เป็นอีกหนึ่งปีกของแมนยูไนเต็ดนะครับเป็นเด็กปั้นอย่างมาคัส แรชฟอร์ดนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีภาพเดินทางไปถึงบาร์เซโลนาเตรียมที่จะเข้าตรวจร่างกายกับบาร์เซโลนาแล้วก็ย้ายทีมไปด้วยสัญญายืมตัวนะครับโดยมีออปชั่นซื้อขาดซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นออปชั่นซื้อขาดแบบพิเศษนั่นก็คือว่าไม่บังคับนั่นเองนะครับจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าบาร์เซโลนาประทับใจขนาดไหนนะครับโดยที่ถ้าเกิดว่าบาร์เซโลนาตัดสินใจที่จะซื้อขาดแรชฟอร์ดเนี่ยค่าตัวก็อยู่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์นั่นเองนะครับโดยที่มีกำหนดนะครับว่าบาร์เซโลนาต้องยื่นข้อเสนอนี้ก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนปีหน้าเท่านั้นถึงจะได้ราคานี้นะครับโดยที่แมนยูเนี่ยยอมลดค่าตัวของแรชฟอร์ดลงมาให้กับบาร์เซโลนาเนื่องจากว่าทางด้านของบาร์เซโลนาเนี่ยตัดสินใจนะครับที่จะจ่ายค่าเหนื่อยในช่วงยืมตัวของแรชฟอร์ดตลอดหนึ่งปีเนี่ยแบบเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่ได้จ่ายทั้งหมดนะครับเพราะว่าจากทั้งหมด สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์เนี่ยแรชฟอร์ดบอกว่าลดให้นะครับอยากอยู่กับบาร์เซโลนาอยากจะไปเล่นกับลามินยามาลนะครับก็เลยลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ก็ถือว่าเป็นดีลที่ win ทั้งสามฝ่ายนะครับแมนยูได้ประหยัดค่าเหนื่อยไปถึง สิบสี่ ล้านยูโรต่อฤดูกาลนะครับขณะที่บาร์เซโลนาก็ได้นักเตะที่ต้องบอกว่ายอมลดค่าเหนื่อยมากับตัวเองส่วนแรชฟอร์ดก็มีโอกาสย้ายไปอยู่กับทีมที่ตัวเองต้องการก็ถือว่าเป็นดีลที่ win-win ด้วยกันทั้งหมดนะครับและเดี๋ยวรอดูปีหน้าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแรชฟอร์ดจะได้ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเป็นการถาวรหรือว่าจะต้องกลับมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วก็หาทีมใหม่อีกในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับส่วนคนสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่พอสมควรคือตอนนี้เนี่ยแมนยูได้ผู้เล่นมาแล้วสองคนขาดอีกหนึ่งตำแหน่งที่รูเบน อโมริมต้องการเสริมนั่นคือกองหน้านั่นเองนะครับเพราะว่าลามุสฮอยลุนกับโจชัวเซิร์กเซ่เนี่ยต้องบอกว่าผลงานยังไม่แน่ไม่นอนนะครับโดยคนที่ตกเป็นข่าวเนี่ยคือทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันนะครับกองหน้าของเชลซีซึ่งเชลซีเองเนี่ยก็พร้อมที่จะปล่อยออกจากทีมนะครับเพราะว่าได้ชัวเปโดแล้วก็เลียมดีแลบมาเสริมในฤดูกาลนี้แล้วเพราะนั้นเนี่ยนิโคลัสแจ็กสันก็กลายเป็นส่วนเกินและอาจจะต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองด้วยก็มีโอกาสแล้วครับเป็นไปได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยความเป็นไปได้ของแมนยูคือการดึงตัวแจ็คสันมายืนกองหน้า แต่การจะจ่ายเป็นเงินเนี่ยแมนยูไนเต็ดเองต้องบอกว่าซัมเมอร์นี้ก็วอดวายไปหลายล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในดีลที่แมนยูกำลังจะนำเสนอตอนนี้ก็คือการนำอเลฮันโดกานาโชซึ่งเป็นนักเตะที่เชลซีอยากได้อยู่แล้วเนี่ยไปแลกตัวกับนิโคลัสแจ็กสันซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับแมนยูเองก็จะได้กองหน้าอีกสไตล์หนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่าอาจจะดีกว่าที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับอย่างนิโคลัสแจ็กสันมาร่วมทีมส่วนทางด้านของเชลซีเองก็จะได้นักเตะที่ตัวเองเฝ้ารอมายาวนานถึง หกเจ็ด เดือนก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้แมนยูเนี่ยปล่อยนักเตะส่วนเกินที่ไม่ต้องการออกไปได้ถึงสามคนนั่นคืออเลฮันโดกานาโชมาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็ทางด้านของเจดอนซันโชนะครับเหลือเพียงสองคนคือไทเรลมาเลเซียกับทางด้านของอันโทนีที่ยังต้องรออยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้วจะย้ายไปอยู่กับทีมอะไรในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับ